สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวจะมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกรักนะคะมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้นะคะ ริบบิ้นตาละครังนะคะ วันนี้ใช้2สีค่ะ สีเขียวเข้มกับสีเขียวอ่อนนะคะ ใช้สีเขียวเข้มนะคะ2เส้นนะคะ สีเขียวอ่อน2เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ27เซนติเมตรค่ะ วัดจากปลายริบบิ้นนะคะ พอตัดให้เป็นปากฉลามแบบนี้แล้วนะคะ เราวัดจากปลายริบบิ้นถึงตรงรอยที่แม่เหมียวพับนะคะ9เซนติเมตรครึ่งค่ะ วางลงไปนะคะ แล้วก็หยิบเส้นที่1มาเป็นฐานค่ะ จับตรงรอยพับหยิบเส้นที่1มา ปลายริบบิ้นนะคะ ที่เป็นด้านสั้นอยู่ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่1ลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มา ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆนะคะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราพับลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นจากทางขวามือนะคะ พับมาทางซ้าย ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นมาด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือนะคะ พับมาทางขวามือสอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนนะคะ สอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือเราก็สอดมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจับริบบิ้นนะคะ พาดเฉียงลงมาด้านล่าง หลังจากนั้นก็จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานของสีเขียวอ่อนนะคะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ นี่นะคะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ พาดเฉียงลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ที่ฐานนะคะ ตรงเส้นสีเขียวแก่ค่ะ เส้นต่อมาก็เส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นนะคะพาดเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นนะคะ มาสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นนะคะพาดเฉียงลงมาด้านล่าง เราก็หยิบปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ ก็จะเป็นเส้นสีเขียวนะคะ เข้มค่ะ เราจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ กลีบดอกที่เราทำเป็นสีเขียวนะคะ เข้มนะคะ เราก็จะหมุนตามฐานไปเลยค่ะ สีเขียวเข้ม สีเขียวอ่อนเราก็ไม่สอดนะคะ เราไปสอดนะคะ ที่สีเขียวเข้มค่ะ อันที่3ค่ะ เนี่ยค่ะ สีเขียวเข้มอันที่3นะคะ เนี่ยค่ะ หมุนตามฐานไปเลยค่ะ นี่นะคะ สอดลงไปนะคะ ที่สีเขียวเข้มนะคะ หรือว่ากลวยที่3นะคะ เนี่ยค่ะ สอดออกมาแล้ว ปลายจะทะลุออกมาด้านล่างนะคะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนะคะ สีเขียวอ่อนนะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ จับสองเส้นนี้หลบมาก่อนนะคะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ ที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ เราพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ แล้วเราก็สอดลงไปนะคะ ที่ฐานนะคะ ตรงสีเขียวตรงอ่อนค่ะ สีเขียวอ่อนนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เป็นเส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ สีเขียวเข้มนะคะ จับเส้นริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็สอดลงไปนะคะ ที่ฐานตรงกรวยสีเขียวเข้มค่ะ สอดกรวยถัดไปเรื่อยๆนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ ที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ แล้วสอดลงไปนะคะ ที่ฐานนะคะ ตรงสีเขียวอ่อนค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ดอกรักก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่เก็บปลายริบบิ้นด้านหลังนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ เราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือเราสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ